ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในตอนก่อนได้กล่าวถึงการอบรมจิต และปัญญา ตามแบบ สมถยานิก ก็คือ เจริญสมถะนำหน้าวิปัสสนา เมื่อบรรลุถึง อุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิแล้ว ก็ น้อมจิตสู่การรับรู้ปัจจุบันรูปนาม โดยรับรู้ว่าลมหายใจเข้าออกนั้นเป็นรูปก็ได้ หรือว่าหทัยวัตถุเป็นรูปก็ได้ และรับรู้นามคือองค์ฌานต่างๆ อันที่จริงแล้วการเจริญ อาปานาปนกรรมฐานนี้ มีสองแบบ คือเป็นแบบ สมถะและวิปัสสนา แบบวิปัสสนาก็คือเป็นการรับรู้กองลม ที่เคลื่อนไหวกระทบปลายจมูกอยู่ จัดว่าเป็นการรับรู้หน้าที่ ของธาตุลม ซึ่งในคัมภีร์อรรถกถากล่าวว่าสมุทีรนรสา มีหน้าที่เคลื่อนไหว แต่หากว่าผู้ปฏิบัติธรรม รับรู้ถึงสันฐานสั้นยาวของลมหายใจว่า ลมหายใจ ยาว เข้ายาวออกยาว เข้าสั้นออกสั้น ก็ถือว่าเป็นการรับรู้ สมมุติบัญญัติ เนื่องจากว่า สันฐานสั้นยาวนั้นเป็นบัญญัติที่ ชาวโลกสมมุติกันขึ้นมา อย่างไรก็ตามผู้ที่ เจริญวิปัสสนาโดยตรง คือวิปัสสนาญาณิกนั้น ก็สามารถ เจริญปัญญาได้โดยตรง โดยผ่านคณิกสมาธิ คือสมาธิชั่วขณะ ความหมายว่าสมาธิชั่วขณะของวิปัสสนานี้ ก็คือเป็นสมาธิที่ รับรู้รูปนามในปัจจุบันขณะ ซึ่งมันดับไปอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าคณิกสมาธิจะมีกำลัง จนกระทั่งข่มนิวรณ์ได้ และมีกำลังเทียบเท่าอุปจารสมาธิก็ตาม แต่ก็ไม่เรียกว่าเป็นอุปจารสมาธิ ก็เนื่องจากว่ามีอารมณ์เป็นปรมัตถ์นั่นเอง และอารมณ์ปรมัตถ์คือรูปนามนี้ เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันขณะ เปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่ตลอดเวลา และสมาธิที่รับรูปนาม ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเป็นอารมณ์นั้น จึงได้ชื่อว่าขณิกสมาธิ คือสมาธิที่รับรู้ รูปนามชั่วขณะเป็นอารมณ์ สมาธิดังกล่าวนี้ ก็มีกำลัง เทียบเท่าอุปจารสมาธิ ซึ่งทำให้จิตของเราสงบจากนิวรณ์ได้ อันที่จริงแล้วคนทั่วไปที่ไม่ได้เจริญวิปัสสนานั้น เราจะมีความรู้สึกว่ามีตัวตนตลอดเวลา มีตัวเราที่ เห็นอยู่ได้ยินอยู่ มีตัวเราที่เดินอยู่ และทุกขณะที่มีความรู้สึกว่ามีตัวตนนั่นเอง เราก็จะตอบสนอง อารมณ์ในเชิงลบหรือบวก โดยการปรุงแต่งอารมณ์เหล่านั้นว่า เราชอบหรือไม่ชอบ ก็คือถ้าเราปรุงแต่งอารมณ์ว่า เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี เป็นสิ่งที่เราชอบใจหรือไม่ชอบใจ เราก็จะตอบสนองอารมณ์ ในเชิงลบหรือบวก นั่นก็คือจิตของเราขุ่นมัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง ความรู้สึกว่ามีตัวตน มานะ ทิฏฐิเป็นต้นเหล่านี้ ก็จะ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ที่ไม่ได้เจริญปัญญา ต่อเมื่อเราเจริญปัญญาแล้ว วิปัสสนาปัญญานี้จะทำให้ผู้ปฏิบัติรับรู้ว่ามีเพียงรูปนาม ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันขณะ เนื่องจากว่า สมมติบัญญัติ ที่เป็นคำสื่อความหมาย หรือ รูปร่างสันฐานนั้นไม่มีจริง เหมือนกับเงานกที่บินไปในน้ำ มีเพียงเงานกไม่มีตัวนก ข้อนี้เปรียบได้กับน้ำ น้ำก็คือ ไฮโดรเจนกับออกซิเจน ซึ่ง ผสมกันอยู่ แต่ว่า สิ่งที่เรียกว่าน้ำนั้นไม่มีจริง เช่นเดียวกัน รูปร่างสันฐานบุคคลสิ่งของทั้งหมดนั้น ก็เป็นองค์ประกอบของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟลม และเมื่อผู้ปฏิบัติได้ เจริญวิปัสสนาเช่นนี้ ก็จะปล่อยวางความรู้สึกว่ามีตัวตน เราจะไม่ ปรุงแต่งอารมณ์นั้นว่าดีหรือไม่ดี ไม่ตอบสนองในเชิงลบหรือบวก ก็จะทำให้จิตของเราได้เป็นอิสระจากกิเลสได้ ทุกขณะที่เจริญวิปัสสนานี้ ก็ต้องมีสติปัฏฐานนำหน้า เมื่อสติปัฏฐานรับรู้เท่าทางรูปนามปรากฏชัดเจนแล้ว วิปัสสนาปัญญา ก็จะเกิดขึ้นเป็นประการต่อมา สติปัฏฐานนั้นเป็นการระลึกรู้รูปนามปัจจุบันอย่างแท้จริง โดยที่ไม่นำตัวเรา เข้าไปพัวพันอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เหมือนกับเราดูสายน้ำที่ไหลอยู่ตรงหน้า โดย ไม่ได้กระโดดลงไป อยู่ในสายน้ำนั้น เช่นเดียวกันเวลาที่เรารับรู้ลมหายใจเข้าออก จะรู้สึกว่าเป็นเพียงกองลม ซึ่งเคลื่อนไหวกระทบอยู่ที่ปลายจมูกตลอดเวลา ยาวบ้างสั้นบ้าง ลมหายใจออกมักอุ่นกว่าลมหายใจเข้า และหากว่าสมาธิดี ก็จะสามารถรับรู้สภาวะเริ่มสุดของลมหายใจได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะรู้สึกว่า ลมหายใจนั้นเป็นเพียงกองลม ที่เคลื่อนไปเคลื่อนมา ไม่มีตัวเราของเรา อยู่ในกองลมนี้ ก็คือไม่มีในกอในขอ อยู่ในกองลมนี้ และกองลมนี้ก็ไม่ใช่ในกอในขอ เป็นเพียง สภาวะของธาตุลม ที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยเท่านั้น และเมื่อเป็นเช่นนั้น วิปัสสนาสมาธินี้ ก็จะค่อยๆพัฒนาต่อมา โดยสามารถรับรู้ถึง สภาวะลักษณะ คือลักษณะเฉพาะของรูปนามแต่ละอย่าง หลังจากนั้นก็จะ รู้เห็นสามัญลักษณะ คือลักษณะทั่วไปของรูปนาม ก็คือรู้เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตนของรูปนาม และหลังจากนั้นก็จะสามารถพัฒนาปัญญาได้ต่อมา จนกระทั่งบรรลุถึง มรรคผลนิพพานในที่สุด อันที่จริงแล้ว ปัญญาที่รู้เห็น สภาวะลักษณะ คือลักษณะเฉพาะของรูปนามนี้ ก็เปรียบได้กับ การที่เรา รู้เห็น เนื้อไม้ ส่วนจิตของเราที่ยังไม่อาจ รู้เท่าทันปัจจุบันรูปนามได้ ก็อยู่ในระดับสมมุติบัญญัติ ซึ่งเปรียบเหมือนกับเปลือกไม้ กล่าวคือสิ่งที่จิตรับรู้นั้นมี3อย่าง อย่างแรกคือเปลือกไม้ อย่างที่2คือเนื้อไม้ อย่างที่3คือแก่นไม้ เปลือกไม้เหมือนสมมุติบัญญัติที่คนทั่วไปรับรู้อยู่ตลอดเวลา เนื้อไม้เหมือนสภาวะลักษณะ คือลักษณะเฉพาะของรูปนามแต่ละอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาวะตึงหย่อนของท้องก็ตาม สภาวะเคลื่อนไหวของลมหายใจที่ปลายจมูกก็ตาม หรือในขณะเดินจงกรมอยู่สภาวะเบาขณะยกเท้า สภาวะผลักดันขณะย่างเท้า สภาวะหนักลงขณะเหยียบเท้า และสภาวะกระทบสัมผัสแข็งหรืออ่อน จัดว่าเป็นการรับรู้ธาตุทั้งสี่ในขณะเดินจงกรมอยู่ ทุกขณะที่ผู้ปฏิบัติธรรมได้ รับรู้ลักษณะเฉพาะ ของรูปเช่นนี้ หรือสามารถรู้ลักษณะเฉพาะของนาม เช่นรู้ลักษณะเฉพาะของความโลภว่าเป็นความยึดติดผูกพัน ลักษณะเฉพาะของความโกรธว่าเป็นความร้อน เป็นความรู้สึกดุร้าย รับรู้ลักษณะเฉพาะของความฟุ้งซ่านว่ามันซัดส่าย ออกนอกปัจจุบันอารมณ์ ก็ถือว่าได้รับรู้ ลักษณะเฉพาะของรูปนาม โดยที่ไม่มีบัญญัติเจือปน และหลังจากนั้น ปัญญาที่รับรู้ลักษณะเฉพาะนี้ก็จะพัฒนาขึ้น จนกระทั่งสามารถ รับรู้ ถึงลักษณะทั่วไปก็คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน ตัวอย่างเช่นจะรู้สึกว่าลมหายใจเข้าออกนั้น เริ่มเกิดขึ้นแล้ว ดำรงอยู่ชั่วขณะแล้วดับไป เมื่อลมหายใจ ดับไปแล้ว จึงเกิดลมต่อมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเมื่อลมหายใจเข้าสิ้นสุดแล้ว จึงเกิดลมหายใจออก ในลมหายใจออกไม่มีลมหายใจเข้า หรือเมื่อลมหายใจออก ดำเนินต่อไปแล้วสิ้นสุดลง ลมหายใจเข้าก็จะเกิดขึ้นตามมา ในลมหายใจเข้านั้นไม่มีลมหายใจออก หรือในขณะเดินจงกรม ผู้ปฏิบัติจะรู้สึกว่าสภาวะยกย่างเหยียบเป็น3ช่วง คือสภาวะยกเกิดขึ้นแล้วสิ้นสุดลง หลังจากนั้นจึงเกิดสภาวะย่าง ในสภาวะย่างไม่มีสภาวะยก และเมื่อสภาวะย่างสิ้นสุดแล้วจึงเกิดสภาวะเหยียบ ในสภาวะเหยียบไม่มีสภาวะย่าง นี้คือการรู้เห็นไตรลักษณ์ขั้นแรก ก็คือความไม่เที่ยง ของสภาวะยกย่างและเหยียบนั่นเอง และเมื่อเป็นเช่นนั้น จิตของผู้ปฏิบัติก็จะพัฒนา ตามลำดับของโสรถญาณ และบรรลุถึงมรรคผลนิพพานในที่สุด วันนี้อาตมาเห็นว่าสมควรเวลาแล้ว ขอยุติ การสอนวิสุทธิมรรค ตอนที่5แต่เพียงนี้ ขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟังวิสุทธิมรรคตอนที่6ในโอกาสต่อไปขอเจริญพร